นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ วิสาสะปรมายาตีติ นวโรโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพ จักได้ชี้แจงแสดง พระธรรมเทศนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติ ตามสมควรแก่วาสนาของตน ดังที่ได้ยกภาษิตไว้ณเบื้องต้นนั้น แปลเป็นเนื้อในใจความว่า ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ความคุ้นเคยนั้น ได้แก่เป็นคนสนิทสนมกัน เคยอยู่ร่วมกัน เคยใกล้ชิดกัน ทำงานร่วมกัน และยังคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกด้วย นอกจากนี้ยังต้องมีอัธยาศัยประพฤติ ตรงกันอีกด้วย จึงจะเป็นญาติที่สนิทสนมกันยิ่งขึ้น คน เป็นญาติแต่ไม่คุ้นเคยกัน สักแต่เป็นญาติเฉยๆสู้คนที่ไม่ใช่ญาติแต่คุ้นเคยกัน ท่านจึงกล่าวว่าความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง จะเห็นกันอยู่ แม้แต่มิใช่ญาติ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เคยทำงานด้วยกัน เคยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ขาดเขินเงินทอง จะช่วยเหลือ ป่วยไข้ ก็ไปเยี่ยมไปเยียนกัน อันนี้คือว่า เป็นญาติอันสนิทเหมือนกัน อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เมื่อมีงานอะไรพอที่จะช่วยได้ ก็ไปช่วยหยิบจับ ในงานนั้นๆจะเห็นได้ว่าในหมู่บ้านหนึ่งหนึ่ง จะเดินทางมาคนละทิศ คนละจังหวัดในเมื่อมาอยู่ร่วมกันแล้วทำความสามัคคี อันนี้ก็ถือว่าเป็นญาติอันสนิทได้ แต่คนที่คลานตามกันมา แยกย้ายไปคนละทิศคนละทาง อันนั้นถือว่าญาติทางสายเลือด ดังนั้นทำตามสายรกสายเลือด ที่เกิดในท้องเดียวกันบ้าง ประพฤติ ดูอย่างคนโต ที่ได้เลี้ยงดูมา หรือเป็นปู่ย่าตายาย ที่เคยสั่งสอนกันมา ให้เดินทางธรรม จะช่วยเหลือ ได้สนิทใจ แต่ถ้าไม่เคยมาดูมาแลกัน จะคอยถามข่าวในเรื่องที่ท่านตายอย่างเดียว ไปมาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆมีรถมีรามีเงินมีทองมีข้าวมีของในขณะที่เรามีอยู่มีกิน ก็คิดเห็นคุณญาติที่คลานตามกันมาบ้าง ถ้าไม่คิดเห็น ในเมื่อเราได้ทุกข์ได้ยาก จะบากหน้าไปหาเขา ก็ดูกระไรกระไรอยู่เหมือนกันนะ เมื่อนี้อยู่มีกิน ไปอยู่คนละจังหวัดคนละอำเภอไม่ค่อยจะไปมาหาสู่กันเท่าที่ควร ไปมาหาสู่แต่ญาติที่อยู่ใกล้ชิดไม่ว่าญาติทาง พ่อตาแม่ยายหรือญาติทาง พ่อปู่แม่ย่า แต่ญาติของเรานี่ไม่ค่อยจะมาดูมาแลกันเท่าที่ควร อันนี้ทำตนให้มันถูกมันต้องสักหน่อย เมื่อถึงเวลาทุกข์ ก็ไม่พ้นญาติเจ้าของอยู่ดี เมื่อมีทรัพย์มีสิน ไม่คิดเห็นญาติพี่น้อง ที่คลานตามกันมา กินแต่ผู้เดียว จึงสมภาษิตนั้นว่า เนกาสีละพะเตสุขัง ผู้กินคนเดียว ไม่ได้ความสุข จะเห็นอยู่เรื่อยๆผู้ที่กินคนเดียว ในเมื่อเรามีของกินคนเดียว ในยามเราไม่มีของ ไม่มีผู้อื่นมาให้กิน เพราะเป็นคนที่เห็นแก่ตัว โดยที่ไม่เลี้ยวแล ญาติพี่น้องข้างๆคบไม่ไหวเหมือนกันนะ ผู้ที่นิสัยเป็นอย่างนี้ ดังนั้นพอที่จะช่วยเหลือ จุนเจือครอบครัวของคนอื่น มีแกงหม้อหนึ่งก็ตักไปให้เขาบ้าง ในเมื่อเขามีก็จะนำมาให้เราเหมือนกัน อย่าเป็นคนที่กินคนเดียว เป็นคนที่เอารัดเอาเปรียบเพื่อน กลัวแต่ผู้อื่นจะมาชิงกิน บุคคลเช่นนี้จะมีแต่ความทุกข์อยู่ร่ำไป คือมองไม่เห็นเพื่อนฝูงญาติพี่น้องมิตรสหาย หรือกลัวเขาจะมาแย่งชิงของเจ้าของไปกิน อันนี้เป็นคนที่จัดว่ามีทุกขติเป็นที่ไป คือนรกนั่นเอง เหมือนดังเศรษฐีมีอะไรก็กินคนเดียวแม้แต่พระมาบิณฑบาต ก็ไม่ยอมเลี้ยวดูกลัวจะสิ้นเปลือง จนนางวิสาขานี่ นิมนต์ให้ท่านไปข้างหน้าก่อน เพราะพ่อปู่นางวิสาขา กินบุญเก่าอยู่ นางวิสาขา พูดกับพระอย่างนั้น ส่วนพ่อปู่ได้ยินก็โกรธ หาว่าพ่อปู่นี่ กินขี้กินของเก่ากินของปฏิกูล อยู่มา ที่นางวิสาขาพูดอย่างนั้น หมายความว่าอย่างไรว่ากินแต่ของเก่า นางวิสาขาก็อธิบายให้ฟัง เลยยอมรับนางวิสาขา นี่เป็นแม่สอนในทางธรรมะให้เข้าใจ ในเรื่องผู้ที่ไม่เคยเลี้ยวแล แม้แต่จะให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ และให้ทาน แก่ญาติ สนิทมิตรสหาย ซึ่งเป็นญาติพี่น้อง คนอย่างนี้เป็นคนเห็นแก่ตัว กลัวบุคคลอื่น จะมาทำให้ทรัพย์ของตนนั้นเปลือง โดยที่หาประโยชน์ไม่ได้ คนที่ตระหนี่ก็มักจะคิดอย่างนี้ เป็นคนที่ใจจืดใจดำมีงานมีการอะไร เขาช่วยเหลือกัน ส่วนที่คนตระหนี่นั้น ไม่ค่อยมาร่วมมือ อยู่ในหมู่บ้านก็อยู่กับเขาไปอย่างนั้น ดังนั้นคนที่ใกล้ชิดติดกัน ก็ผูกสัมพันธ์ พระไมตรีไปมาหากันอยู่บ่อยๆช่วยเหลือกันอยู่บ่อยๆเมื่อเราขาดเขินอะไร เราก็สามารถที่จะไปพึ่งเขาได้ ไม่ใช่ว่าเราเคยสนับสนุนเขา แต่เขานี้ ไม่เคยที่จะให้อะไรกับเรา เขาจะมองเอากับเรา คนเช่นนี้ก็ห่างๆได้แล้ว อย่าไปคุกคีตีโมงคบไปก็ ยังแต่จะเสียทีเขาอยู่รำไป หาคนที่จะริดคล้ายๆกัน แต่ก็อย่าเป็นคนหน้าใหญ่หน้าโตจนเกินตัว ยามเมื่อเรามีก็แจกจ่ายให้บุคคลอื่น โดยที่ เป็นคนหน้าใหญ่ ให้เขาไป โดยที่เวลาเขามี ก็ไม่เคยจะมาให้เรา อันนี้ก็ทำ ปัญญาให้สมดุลกันบ้าง ถ้าไม่อย่างนั้น คบไปก็ยิ่งจะเสียที หมู่บ้านหนึ่งหนึ่งนั่นไม่ใช่ว่าจะมี คนสองคน เป็นร้อยร้อยคน เราก็เลือกคบสักคนหนึ่ง ไว้เพื่อขาดเพื่อเขิน คนนี้ ก็ต้องหวังพึ่งพาอาศัยเขา ในเมื่อเราไม่มี เราก็ไปหยิบไปยืมเขามาได้ เขาไม่มี เขาก็จะมาหยิบมายืมเราได้ อันนี้ ก็เป็นเรื่องสติปัญญา ผู้ที่จะเลือกคบคนให้จำเอาไว้ ดังนั้น โดยไม่เลือกคบคน ว่าคนนี้เป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้น ถ้าเราเลือกคบคนไม่น่าใหญ่ไม่โต ไม่ไปโพธนา มีข้าวมีของ คนที่จะมาหวังกินกับเรา เขาก็จะมาเอาของเราไปเฉยๆเพราะว่าเรา คุยโม้โอ้อวด มีนิทาน ดังได้ฟังมาว่า กลองเป็นเหตุ โดยยกเอาเรื่องของการตีกลองขึ้นมาเป็นอุทาหรณ์ ระหว่างพ่อผู้ซึ่งมีฝีไม้ลายมือ ในการตีกลองกับลูกชาย ผู้ได้รับการถ่ายทอดวิชาตีกลองมา แต่เพราะลูกไม่ประพฤติตามคำของพ่อที่ว่า กลองนะตีได้ ไม่ใช่ตีไม่ได้แต่ควรจะตีให้เหมาะแก่เวลา และตีให้มีจังหวะจะโคน ไม่ใช่ตีกันดะเรื่อยไป ในเมืองพาราณสี มีนักตีกลองฝีมือดีผู้หนึ่ง อาศัยอยู่นอกชานเมือง มีฝีไม้ลายมือในการตีกลอง มีจังหวะจะโคน เป็นที่เลื่องลือ และอยู่ในความนิยมของมหาชนทั่วไป นักตีกลองผู้นี้ ไปตีกลองแบบวณิพก ขอเงิน เป็นการแลกเปลี่ยน ไปตีที่ไหน ก็ได้เงินมาเลี้ยงดูครอบครัวอิ่มหมีพีมัน เขาท่องเที่ยว ไปในงานมหรสพทั่วทั่วไปทุกแห่ง และไม่ผิดหวังในการหาเงิน ด้วยฝีมือตีกลองของเขาเลย ครั้นลูกชาย ที่มีอยู่คนเดียวเติบใหญ่เป็นหนุ่ม เขาก็ถ่ายทอดวิชาการตีกลอง ให้แก่ลูกชายจนหมดสิ้น จนกระทั่ง ฝีมือของลูกชายก็เป็นที่เลื่องลือ ไปด้วยว่าไม่แพ้พ่อ และหากสองพ่อลูกนี้ไปแสดงร่วมกันที่ไหน มหาชนก็จะพากันแห่แหนไปห้อมล้อมดูกันเป็นพิเศษ วันหนึ่ง สองพ่อลูกออกเดินทางเข้าไปในเมืองพาราณสี ซึ่งกำลังมีมหรสพ อันเนื่องในวันนักขัตฤกษ์ ในงานขัตฤกษ์ประจำปี ด้วยคิดว่าจะไปแสดงฝีมือตีกลอง เก็บเงินคนดูดังที่เคยปฏิบัติมา เมื่อเข้าไปถึงบริเวณงาน สองพ่อลูกก็ดำเนินการตีกลองด้วยความชำนิชำนาญ เสียงกลองของสองพ่อลูกที่บรรเลงนั้นมีจังหวะจะโคนในการตี ฟังสนุกสนานและไพเราะยิ่งนัก จนมหาชนเข้ามาห้อมล้อม และฟัง นับจำนวนมากมายเป็นประวัติการณ์ ครานั้นสองพ่อลูกได้รับการบริจาคทานเป็นทรัพย์ จากผู้ฟังนับเป็นจำนวนมากมายทีเดียว ครั้นเลิกจากการแสดงแล้ว ก็เป็นเวลาใกล้พลบค่ำเต็มที พ่อลูกนักตีกลองเอกทั้งคู่ ก็ช่วยกันเก็บรวบรวมทรัพย์ใส่ถุงยาง แล้วเริ่มต้นออกเดินทางกลับบ้าน ขณะที่เดินมาตามทางเปลี่ยว ถึงเขตที่เคยเป็นที่ซุ่มของโจร ลูกชายนักตีกลองจะนึกอะไร ออกมาไม่ปรากฏ ก็หยิบไม้ตีกลองขึ้นมาตีกระหน่ำกลองเป็นเพลงเรื่อยไปจนตลอดทางไม่เว้นระยะแต่เสียงที่ตีนั้นบางครั้งก็เป็นจังหวะจะโคนดี แต่บางครั้งก็เหมือนกับจงใจที่จะตีให้เป็นเสียงดังกึกก้อง คล้ายเอาเสียงของกลองเป็นเพื่อนเดินทางมากกว่า ที่จะคิดตีกลองให้เป็นเพลงใดเพลงหนึ่ง ผู้เป็นพ่อก็ปรามลูกชายว่าลูกเอ้ย อย่าตีกลองเรื่อยไป โดยไม่มีเวลาหยุดอย่างนั้นเลยลูก ต้องตีเป็นจังหวะจังหวะ ให้เป็นเหมือนทำนองกลองที่เขาตี เวลาเจ้านายเสด็จประพาสเดินทาง พ่อว่าจะเหมาะกว่านะลูก ลูกชายกำลังมันมือกระหน่ำเสียงกลอง ไม่ทันหยุดคิดว่าที่พ่อแนะอย่างนั้น เพราะเหตุใดกลับค้านพ่อว่าโทษพ่อ ฉันจะเอาเสียงกลองนี่แหละ ขับไล่พวกโจรให้หนีเปิดไป เพราะแถวนี้พวกโจรมันเคยมาซุ่มดักตีชิงคน เดินทางอยู่เสมอ พ่อให้ฉันตีเรื่อยไปอย่างนี้เถอะ ฉันว่าดีนะพ่อ ว่าแล้วลูกชายก็กระหน่ำกลองเรื่อยไปขณะนั้นพวกโจรที่มาแอบซุ่มอยู่ข้างๆทางในป่านั้น แต่แรกเมื่อได้ยินเสียงกลอง ก็คิดว่าขบวนแห่ของพวกเจ้านาย คงจะเสด็จมาก็พากันตกใจ คิดชักชวนกันจะหาทางรีบหลบหนีออกไป จากบริเวณนั้นเสียก่อน ด้วยกลัวว่าจะเป็นพวกเจ้านายและขบวนทหาร เดินทางมา ทางนั้นเมื่อคิดดังนี้แล้วก็ชวนกันออกวิ่งหนีจากที่ซุ่มอยู่ ไปได้สักพักครั้นวิ่งไปไป ได้ยินเสียงกลองที่ตีติดติดกันเปลี่ยนจังหวะไปต่างๆนานา ไม่มีจังหวะหยุดหรือทำนองกลองของพวกขบวนตามเสด็จเลย ก็หยุดชะงักปรึกษากันว่าเห็นจะไม่ใช่กลองพิธีของพวกเจ้านายเสียแล้ว ฟังฟังดูมันเหมือนกลองตีเล่นมากกว่า ไม่มีจังหวะหยุด เสียงติดติดกันเช่นนี้ เรากลับไปดูลาดเราให้แน่ชัดเสียก่อนเถอะ ปะเหมาะเราอาจจะได้เจอเหยื่อของเราก็ได้ พวกโจรคิดดังนั้นแล้วก็หวนกลับมาด้อมแอบคอยดูอยู่ ครั้นเห็นสองพ่อลูกที่เดินมา และตัวลูกชายกำลังเดินตีกระหน่ำกลองเรื่อยมานั้น พอจะระแคะระคายว่า สองพ่อลูกไปเล่นกลองในงานเก็บเงินคนฟังมาได้มาก ก็เลยจู่โจมกันเข้าปล้นแย่งชิงเอาทรัพย์ ของสองพ่อลูกนักตีกลองไปจนหมดสิ้น ผู้พ่อนักตีกลอง ก็เอ่ยกับลูกชายว่า เห็นไหม พ่อว่าแล้วไม่เชื่อ หมดแล้วทรัพย์ที่เราหามาได้ด้วยเหนื่อยยากก็ต้องถูกพวกโจรชิงไปหมดสิ้น
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้